เอาละการถ่ายภาพผลิตภัณฑ์เบื้องต้นด้วยโทรศัพท์สมาร์ทโฟนนะฮะ ไม่ต้องใช้กล้องใหญ่แล้ว <laughs> ใช้สมาร์ทโฟนเนี่ย iPhone Android เลือกเอานะครับ หรือใครจะประยุกต์ใช้กับกล้องก็ได้นะ อาจารย์ก็ยังมีกล้องอยู่ นี่กล้องตัวนี้ดีมาก Ricoh GR นะครับ เซ็นเซอร์ใหญ่ APS-C นะฮะ อ่ะเรามาดูกันว่าจะถ่ายยังไงให้มันตรงปก ให้มันสวย และให้มันดูมีศิลปะไป แบบไหนน่าซื้อว่ากันครับ ซ้ายกับขวา พิมพ์มาบอกหน่อย เปิดไมค์พูดก็ได้ จะได้รู้ว่ายังอยู่
ชอบพื้นหลังขาวค่ะ
แบบขวาใช่ไหมทุกคนเห็นตรงกันใช่ไหม แบบขวาน่าซื้อกว่าเนาะเพราะว่ามันเห็นชัดว่า มันคือสินค้าอะไร นะฮะแล้วมันก็แบบ มันดูว่ามันมีความตั้งใจอะ <laughs> ตั้งใจในการถ่ายถูกป่ะ นะฮะ ต่อไปนี้เวลาน้องถ่ายภาพสินค้าขนาดเล็กเนี่ย แนะนำให้พยายามถ่ายให้เป็นพื้นหลังขาวนะครับหรือพื้นหลังสีเดียวนะ หรือเต็มที่ก็2สี นะครับ แบบพื้นหลังลายเยอะๆไม่เอานะหรืออย่างน้อยให้มันเป็นแพทเทิร์นเช่นพื้นหลังเป็นรูป เป็นพื้นดินเป็นพื้นหญ้าอะไรเงี้ยยังพอได้นะครับ แต่ประเภทที่เป็นอย่างเงี้ยคือแบบอะไรอ่ะเอาลิปมาวางบนโต๊ะแล้วโต๊ะก็เป็นรอยด้วย <laughs> แล้วก็ถ่ายนี้มันไม่ได้ตั้งใจเลย นะ ต้องทำให้ดูตั้งใจให้ดูน่าซื้อนะครับ เหมือนที่อาจารย์บอกว่าการแพ็คของอ่ะ เราเลี่ยงไม่ได้ที่ขนส่งเขาจะโยนของเราถูกป่ะแต่ถ้าเราตั้งใจแพ็คเราบุ ตัวกันกระแทกอย่างดีเราใส่กระดาษแพ็คเหมือนแพ็คไข่ไก่อย่างเงี้ยนะครับ ถึงแม้ว่ากล่องมันพังหรือแม้กระทั่งว่าสินค้ามันมีปัญหามันพังจากการขนส่ง ลูกค้าเขาจะไม่ด่าคนขายเขาจะด่าขนส่ง แต่ถ้าเกิดน้องแพ็คมาแบบ ไม่แพ็คอะไรเลยหรือว่าห่อ bubble มา2ชั้นแล้วกล่องก็เขย่าก๊อกแก๊ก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  แล้วสินค้ามันพังกล่องมันบุบเนี่ย เขาด่าน้องนะ <laughs> ว่าน้องแพ็คมาไม่ดีเข้าใจป่ะนะเหมือนกันเลยนะตั้งใจถ่ายไปต่อ ใช้กล้องแบบไหนดี มีตังมากก็ DSLR นะครับ มีตังน้อยหน่อยก็พวก mirrorless มีตังน้อยไปอีกก็ compact แต่ปัจจุบัน <laughs> มือถือ กล้องมือถือเดี๋ยวนี้ มันเทียบเท่ากับกล้อง compact แล้วนะเทียบเท่าแล้วนะ แล้วส่วนกล้อง compact เดี๋ยวนี้ แบบนี้บางรุ่นนะมันเทียบเท่ากับพวก mirrorless แล้วนะ แล้วก็ mirrorless ก็เทียบเท่ากับ DSLR DSLR ไม่ค่อยมีคนใช้แล้ว มันทั้งหนักทั้งใหญ่ทั้งแพงนะฮะ แต่ถ้ามีก็มาใช้ก็ได้ครับ คุณภาพมันดี อ่ะไปต่อ เพราะนั้นจริงๆแล้วกล้องแบบไหนอ่ะได้ทั้งนั้นนะครับ แล้วแต่ทุนทรัพย์หรือว่าสิ่งที่เรามีเลย แค่มือถือก็ได้นะครับ มือถือก็ถ่ายรูปสวยแล้วนะ เอาเรามารู้จักกับกล้องก่อนนะ กล้องมือถือ รู้จักกล้องเรื่องของความละเอียดภาพก่อนฮะ ถ้าจากในร้านค้า Shopee เมื่อกี้มันมีอยู่กลุ่มหนึ่งที่ไป capture ภาพมาแล้วภาพมันเบลอ เห็นเปล่าที่อาจารย์บอกอ้าวนี่ไป Copy ภาพเขามาแล้วไป Copy แบบไม่ชัดด้วยภาพมันเบลอเบลอเป็นแบบนี้แบบที่น้องเห็นเนี่ยเป็นเบลอเนี่ยซึ่งมันไม่โอเคนะ เพราะนั้นการถ่ายภาพเองก็เหมือนกัน น้องก็ต้องเลือก คุณภาพภาพที่มันพอสมควรนะครับพอสมควร อย่างในแพลตฟอร์ม Shopee Lazada มันมีการให้ใส่คุณภาพภาพได้นะครับ รู้สึกว่าจะเป็น 1,440 มั้งคูณ 1,440 ตัวเลขไม่แน่ใจกลับไปเช็คดูอีกทีหนึ่งนะฮะแต่เอาเป็นว่าเอาเป็นภาพใหญ่ เท่าที่เราสามารถทำได้อะ ภาพที่ค่อนข้างใหญ่อะซึ่งเดี๋ยวนี้การถ่ายด้วยมือถือมันได้ภาพใหญ่อยู่แล้วถ้ามือถือน้องเป็นรุ่นใหม่อะนะฮะ แต่ถ้ามือถือเมื่อ5ปีที่แล้วบางทีอาจจะต้องปรับโหมดนิดนึงให้ภาพมันใหญ่ขึ้นหน่อยนะ ไอ้ภาพความละเอียดเนี่ยมีหน่วยเป็นเมกะพิกเซลนะยิ่งกล้องมีความละเอียดสูงมากภาพจะคมชัดมากแต่ท้ายสุดแล้วจะถูกจำกัดด้วยแพลตฟอร์มนะครับถ้าอย่างในShopee หรือ Lazada อาจจะได้แค่ 1,440 อะไรเงี้ย ถ้าสมมุติเป็นวิดีโอใน Facebook ได้ 720p ถ้าใน YouTube ได้ถึง 4K 8K ก็เหมือนจะได้แต่ว่าไม่ค่อยมีใครทำมันตัดต่อยากไฟล์มันใหญ่เกินนะครับ เพราะนั้นคำถามคือเรารู้เปล่าว่าปัจจุบันโทรศัพท์ที่เราใช้มีความละเอียดเท่าไหร่ อย่าง iPhone ของอาจารย์คือ 12 ล้านเมกะพิกเซลนะ12 ล้านพิกเซล ปัจจุบัน iPhone รุ่นใหม่ก็ได้ 48 ล้านใช่ปะ ซึ่งจริงๆ 12 ล้านคือพอแล้วเหลือเกินพอเลยนะฮะเหลือเกินพอเลย เพราะนั้นถ้าน้องถ่ายได้ประมาณสัก 5 ล้านขึ้นไปอ่ะก็คือถือว่าพอแล้ว ทีเนี้ย เรื่องความละเอียดภาพเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาเพราะว่ามือถือรุ่นใหม่มันละเอียดเหมือนกันหมดอยู่แล้วแหละนะที่มือถือคุณภาพค่อนข้างดีระดับกลางขึ้นไปอ่ะนะครับ อาจารย์แยกมือถือระดับต้นกับระดับกลางอย่างนี้นะทุกคน มือถือที่สามารถเล่นเกมได้ดีอ่ะ ถือว่าเป็นมือถือระดับกลางขึ้นไปโอเคไหม ถ้าเครื่องไหนมาเล่นเกมไม่ได้มันโหลดเกมแล้วแบบเล่นแล้วกระตุกนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย <laughs> อันนั้นไม่เหมาะในการทำมาค้าขายนะครับไม่เหมาะในการเอามาขายของออนไลน์นะโอเคไหม ซึ่งเดี๋ยวนี้มือถือที่เล่นเกมได้ดีมันก็อยู่ที่ราคา 6,000 7,000 ขึ้นไปนะครับ 6,000 7,000 ขึ้นไปก็ใช้ได้แล้วนะ มันมีบางช่วงที่มือถือมันถูกอะทุกคน จ่าย 5,000 ก็ใช้ได้แล้วจ่าย 5,000 บาทก็ขายของออนไลน์ได้แล้ว แต่เดี๋ยวนี้มันก็จะขึ้นมานิดนึงเพราะว่าราคาค่า อะไรนะค่าชิปมันแพงนะฮะ ก็ประมาณ 6-7 พันอะใช้ได้ละ สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือคุณภาพฮะกล้องคุณภาพดีจะทำให้ ถ่ายภาพในพื้นที่ที่มีแสงน้อยได้ดีกว่า ถ้าเกิดว่าคุณภาพไม่ดีแสงน้อยก็จะไม่ดีจะเป็นแบบอย่างข้างขวาเห็นเปล่า เนี่ยข้างเนี้ย มีจุดๆเม็ดขาวๆเต็มไปหมดเลยแล้วก็แบบคุณภาพแย่ฝั่งนี้คุณภาพดีกว่าเห็นเปล่าตรงสีดำก็จะดำตรงสีขาวก็จะขาวนะครับนะ แต่เรื่องคุณภาพกล้องเนี่ยมันก็ตามมาด้วยราคา <laughs> มือถือที่แพง อย่างไอตัวเนี้ยมีเลนส์เดียวนะครับ นี่ iPhone SE เนาะมีเลนส์เดียวคุณภาพก็พอใช้ได้แต่ถ่ายในที่กลางคืนคือแย่เลย อันนี้มี3เลนส์ นะอันนี้มี3เลนส์ อันนี้เป็นอะไรวะ Note 10 Plus เนาะเก่าแล้วแหละ คุณภาพก็พอใช้ได้พอๆกับ iPhone เมื่อกี้นะฮะ ถ่ายในที่มืดก็ดีกว่าหน่อยนึงนะครับ ถ้าน้องอยากให้ถ่ายในที่มืดได้ดีเลยก็เป็นแบบอะไรอะ S23 Ultra <laughs> ที่เพิ่งออกหรือว่าจะเป็น iPhone 14 Pro Max 14 Pro อะไรเงี้ยก็ว่าไป เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจข้อจำกัดของมือถือนะครับ น้องก็เลี่ยงดิ สมมุติว่าน้องมีมือถือราคา 7,000 บาทเนี่ย Oppo A สักอย่างหนึ่งใช่ไหม น้องก็อย่าไปถ่ายในที่แสงน้อยไงจบป่ะ <laughs> โอเคไหมแค่นั้นเองแค่เข้าใจว่า เครื่องมือเรามีข้อจำกัดอะไรแล้วเราเลือกฮะ ถ้ามันไม่ใช่ iPhone 14 Pro เราก็ไม่ต้องไปถ่ายในที่แสงน้อยเราก็ไปถ่ายแสงธรรมชาติไปถ่ายพื้นหลังขาไปถ่ายที่ ริมระเบียงบ้านอะไรเงี้ยโอเคป่ะ นะไป เทคนิคการถ่ายภาพเบื้องต้นนะครับ ให้แตะโฟกัสภาพเพื่อที่หาจุดเด่น คือต้องมีโฟกัส มีระยะโฟกัสนะ เปิดทุกคนเปิดแอปกล้องขึ้นมา หยิบมือถือเปิดแอปกล้องขึ้นมา เอามือถือไปส่องอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วน้องเอานิ้วเนี่ยไปแตะอยู่บนหน้าจอมือถือครับ มันจะขึ้นสี่เหลี่ยมขึ้นมาฮะ จะขึ้นสี่เหลี่ยม ทุกคนขึ้นไหมขึ้นสี่เหลี่ยม นะฮะ จะขึ้นสี่เหลี่ยมขึ้นมา แตะปุ๊บตรงไหนตรงนั้นจะขึ้นสี่เหลี่ยม ทุกเครื่องเป็นอย่างนี้หมด iPhone Android เป็นอย่างนี้หมดเป็นมาตรฐานนะครับ และไอ้สี่เหลี่ยมเนี้ยเราล็อกมันด้วยได้ด้วยนะ เรา สมมุติว่าเราแตะตรงที่ให้มันขึ้นสี่เหลี่ยมเรากดค้างครับ กด สี่เหลี่ยมมันจะตึ๊กตึ๊กมันจะแบบตึ๊ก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 กระพริบอะนะฮะ แล้วมันจะล็อกเลยล็อกโฟกัสไว้ตรงนั้นเลยนะครับ นี่คือวิธีการใช้กล้อง ใช้ให้เป็นนะฮะ พอมันขึ้นสี่เหลี่ยมแล้วนอกจากที่มันจะปรับโฟกัสและล็อกโฟกัสได้แล้วเนี่ย มันยังปรับความสว่างได้ด้วย น้องดูที่สี่เหลี่ยมนะ มันจะมีรูปพระอาทิตย์เห็นเปล่าอยู่ข้างๆนะฮะ น้องเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ครับ ภาพน้องก็จะสว่างขึ้นแล้วก็จะมืดลงอย่างเงี้ย เลื่อนขึ้นเลื่อนลงที่พระอาทิตย์ได้ ปรับความสว่างภาพได้นะ หลีกเลี่ยงการใช้แฟลชครับ จริงอยู่ว่ามือถือทุกรุ่นมันมีแฟลชใช่ไหม แต่แฟลชมันไม่โอเคนะ แฟลชมันคือการยิงแสง วาบ เข้าไปนะครับทำให้คุณภาพมันแย่นะฮะ เพราะฉะนั้น ถ้าใช้แสงธรรมชาติดีที่สุด ถ้าใช้ไม่ได้ใช้อันนี้ครับ โอ้วันนี้สอนหนังสือลืมเปิดไฟ เปิดไฟครับ โอเคไหม หน้าอาจารย์ดีขึ้นทันที เห็นป่ะ ถ้าใช้ไม่ได้เปิดไฟครับนะฮะ ถ้าเปิดไฟก็ไม่ได้ แสงธรรมชาติก็ไม่ได้ ขาตั้งกล้องครับ ใช้ขาตั้งกล้องหนีบมันฮะหนีบมันขาตั้งกล้องครับ ขาตั้งกล้องนะ นอกจากนี้พอเราถ่ายภาพได้แล้วก็ใช้โปรแกรมแต่งภาพให้สวยด้วยให้ดีด้วยไปดูต่อ วิธีการจัดวางองค์ประกอบภาพนะครับ เรียนบทนี้ไปแล้วไอ้9ภาพที่น้องจะต้องถ่ายต้องถ่ายให้ดีแล้วนะ ในแลบถัดไปที่บอกให้ทำต้องทำดีแล้วนะ องค์ประกอบภาพก็คือ ให้เราเปิดโหมดตารางครับในแอปกล้องถ่ายภาพครับ ไหนทุกคนเปิดโหมดตารางดิ ของ iPhone จะอยู่ที่น่าจะอยู่ที่การตั้งค่านะครับ แล้วก็ไปที่โฟโต้ ไปที่กล้องครับ แล้วไปที่ เส้นตารางฮะ เห็นปะ เส้นตารางเห็นปะไปที่กล้องแล้วไปที่เส้นตารางแล้วกดเปิดครับ นี่เส้นตารางก็จะโผล่มาอย่างนี้นะมีเส้นตารางโผล่มานะ ถ้าเป็น Android จะอยู่ที่กล้องเหมือนกันนะ อยู่ที่กล้องเหมือนกันไหนดูซิ อยู่ที่กล้องเหมือนกัน แล้วไปที่ setting ของกล้องครับในแอปกล้องนะ แล้วก็ไปที่จุดตัด9ช่องครับ เห็นไหมคำว่าจุดตัด9ช่อง นะโอเคไหมจุดตัด9ช่องนะครับหรือเส้นตารางแล้วแต่เครื่องนะอันนี้ Samsung ถือว่าจุดตัด9ช่องนะครับ ให้น้องไปเปิด ตารางในมือถือให้ได้นะเมื่อเปิดได้แล้วไปทำยังไงต่ออ๋อนี่บอกวิธีเปิดอยู่ตรงนี้นะเปิดกริดนะครับ ถ้า Android เนี่ยเปิดอ๋อใน Setting ก็ได้เนาะ เปิด grid line นะครับ ใช้กฎ3ส่วนครับ กฎ3ส่วนเล็งตำแหน่งของวัตถุให้อยู่บนจุดตัดครับจุดใดจุดหนึ่งฮะ คือปกติเราถ่ายรูปเนี่ยเราให้วัตถุอยู่ตรงกลางใช่ไหม แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากถ่ายให้มีศิลปะนิดนึงเราให้วัตถุอยู่ตรงจุดตัดครับจุดตัด มันมี4จุดอ่ะก็จุดใดจุดหนึ่ง ยกตัวอย่างเช่น ถ้าไม่ใช้กฎ3ส่วนคือวัตถุอยู่ตรงกลางก็เป็นอย่างข้างขวา ถ้าเราใช้ rule of third นะ แล้วให้วัตถุอยู่ที่มุมซ้ายล่างมันก็จะดูเป็นไงฮะมีมิติเห็นเปล่า ดูมีมิตินะครับ อันนี้ใช้กับการถ่ายรูปที่เป็นรูป เขาเรียกอะไรภาพประกอบนะครับแต่ว่าสินค้ารูปแรกควรจะต้องอยู่ตรงกลาง แล้วก็ใหญ่กว่านี้ประมาณ 80% นะครับ เนี่ยเห็นไหมดูดีไหม เห็นไหมตึ๊กตึ๊ก เห็นไหมเนี่ยพวกนี้ใช้กฎ rule of third ทั้งนั้นเลยนะฮะเห็นไหมฮะ อยู่ตรงนี้ ก็ทำให้วิธีการถ่ายภาพมันดู ดีขึ้นดูน่าค้นหาขึ้น เลือกพื้นหลังสีขาวครับเวลาที่เราตั้งใจจะถ่ายสินค้า คือน้องจะขายของแน่นอนน้องเลือกพื้นหลังสีขาวเมื่อกี้น้องเห็นตัวอย่างแล้วใน รองเท้าใช่ไหมที่มีพื้นหลังสีขาวในเสื้อที่เขาตั้งใจถ่ายในสตูดิโอแต่ตั้งใจถ่ายอย่างนั้นยังไม่พอมันต้องถ่ายกับนางแบบนายแบบด้วยใช่ป่ะ นะฮะ ดูเป็นทางการเปิดเผยให้ความรู้สึกสบายตาแล้วก็เหมาะแก่การนำไปตัดต่อเห็นไหมเพราะมันมีบางภาพที่ พอพื้นหลังขาวปุ๊บมันจะกลืนไปกับ พื้นหลังของแพลตฟอร์มเลยซึ่งเป็นสีขาวอยู่แล้วนะครับ ถ้าขาวไม่ได้เลือกดำก็ได้ในสินค้าบางประเภทครับเช่นเครื่องประดับเนี่ยเลือกดำก็จะเหมาะนะฮะอาหารบางอย่างเนี่ย เลือกสีดำก็จะเหมาะ หรือว่าอะไรที่แบบต้องอยากให้มันมีการค้นหานะครับ แต่พื้นหลังสีดำเนี่ยไม่ค่อยแนะนำให้ใช้บนแพลตฟอร์มเท่าไหร่ถ้าจะใช้ก็ใช้เป็นรูปถัดๆไปที่ไม่ใช่รูปแรกนะรูปแรกบนแพลตฟอร์มควรจะเป็นสินค้าชัดๆบนพื้นหลังขาวนะครับ หรือพื้นหลังสีอื่นอันนี้ก็ดูสวยนะเห็นไหมดูเก๋ไหมเนี่ยพื้นหลังสีอื่นเห็นไหมฮะสีฟ้าสีชมพูอะไรเงี้ยนะครับ ทำให้ดูสดใสแปลกตาบ่งบอกลักษณะกลิ่นรสชาติหรืออัตลักษณ์ของแบรนด์ได้ หรือพื้นหลังสีตัดกัน เนี่ยใช้สองสีก็ดูดีนะมีเอกลักษณ์นะเห็นไหมสองสีนะครับ นี่สีเยอะไปหน่อยมันก็จะเหมาะกับบางแบบที่แบบนี้มีวาไรตี้เห็นปะความหลากหลาย ก็ใช้สีเยอะได้ อะไรประมาณนี้นะครับ ทำให้ดูสนุกสนาน มีการเคลื่อนไหว ก็เลือกเอาว่าน้องอยากใช้แบบไหนหรือใช้ทุกแบบเลยก็ได้ให้มันดูกลมกลืนนะ เอาละมุมในการถ่ายภาพนะครับ มันมีหลายมุมฮะน้องถ่ายภาพหน้าตรงมุมถ่ายภาพตรงๆจะเป็นทางการชัดเจนมีระยะลึกเป็นยังไงไปดูตัวอย่างนะครับมุมถ่ายภาพหน้าตรงเห็นปะ นะฮะ เห็นไหมมุมถ่ายภาพหน้าตรงนะฮะ นี่เป็นภาพที่เราเห็นโดยทั่วไปเนาะ มุมก้มครับ เป็นมุมธรรมชาติเหมือนสายตามนุษย์ที่ดูจับต้องง่าย ดูซื้อง่ายอ่ะพูดง่ายๆดูซื้อง่ายนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะ นะฮะดูซื้อง่ายดูเข้าถึงง่ายเพราะฉะนั้นมุมก้มเป็นอีกมุมหนึ่งที่น่าถ่ายนะครับมุมแนวตรงน่าจะถ่ายกับ ภาพแรกพื้นหลังขาวมุมก้มเนี่ยน่าจะถ่ายกับภาพถัดๆไปนะครับ ให้มันดูเข้าถึงง่าย นี่เห็นไหม ดูเข้าถึงง่ายดูว่ามือสามารถไปหยิบของได้นะครับ มุมเงยฮะ มุมเงยทำให้สินค้ามันดูยิ่งใหญ่ดูทรงพลังดูน่าเกรงขามดูหรูดูเท่ฮะ มุมเงยนะครับ สินค้าอะไรของน้องถ้ามันเป็นชิ้นเล็กๆกันน้องลองถ่ายมุมเงยมันจะดูใหญ่ขึ้นนะ เห็นไหมชิ้นเล็กๆเห็นไหมนิยมใช้กับชิ้นเล็กๆเนี่ยลิปสติกชิ้นเล็กๆถ่ายมุมเงยปุ๊บเอ้ยดูดี เห็นไหม ดูใหญ่ขึ้นนะครับ มุมบนนะมุมบนมีลูกเล่นเยอะแยะได้สบายตา วางของไว้แล้วก็ถ่ายตรงๆ เห็นไหม มีหลายแบบให้เลือก คือบางทีน้องยังนึกไม่ออกว่าถ่ายแบบไหนสวยใช่ไหมน้องก็ถ่ายมันทุกแบบเลยแล้วเลือกเอาครับ แล้วเลือกเอา นะเรามีโอกาสต้อง9รูปน้องก็ถ่ายแบบละ2รูป3รูปอย่างเงี้ยแล้วน้องก็มาเลือกเอา ว่าอันไหนถึงดูดีถึงเหมาะกับสินค้าเรานะครับนะ เห็นไหมชอบแบบไหนล่ะ แล้วรู้ไหมว่าทั้งหมดเนี้ยถ่ายด้วยมือถือนะฮะ ถ่ายภาพด้วยมือถือนะที่เห็นในทั้งหมดเนี่ย อ่ะถ่ายยังไงให้มันดูดีอีกอ่ะ มีสตูดิโอถ่ายภาพครับ สตูดิโอถ่ายภาพเห็นไหมมีไฟส่องสองอันแล้วก็มี เหมือน slope สีขาวเพื่อที่ถ่ายอย่างนี้แล้วเราจะไม่เห็นขอบอ่ะจะไม่เห็นขอบ นะฮะ แต่เอาจริงนะ ไม่จำเป็นต้องใช้วิธีนี้ เอาจริงนะไม่จำเป็นต้องใช้วิธีนี้นะครับ ให้น้องไปถ่ายในแสงธรรมชาติ แสงธรรมชาติก็คือ 9:30 ถึงสัก 11 โมงนะฮะ ถึงสัก 10 โมงครึ่งก็ได้ แล้วก็ตอนบ่ายสัก บ่าย 2:30 จนถึงสักบ่าย 3:30 บ่าย 4อะไรเงี้ยนะครับ มันจะแสงเอียงๆแล้วก็จะสวยเลย แล้วก็น้องถ่ายบนพื้นหลังขาวพื้นหลังขาวหาไม่ได้ทำไง กระดาษ A4 ไงทุกคน เนี่ยหยิบให้ ขาวไหมขาวยัง โอเคไหม กระดาษ A4 นะครับ เอาสินค้าวางบนกระดาษ A4 เอาไปวางไว้ริมระเบียง ตอน 9:30 หรือตอนบ่าย 2:30 บ่าย 3แล้วถ่าย มุมหน้ามุมตรงมุมเอียงมุมล่างขึ้นบนมุมลงลงล่างถ่ายมาหลายๆมุม โอเคไหม ไปซื้อกระดาษสีชมพูสีฟ้าสีเหลืองสีอะไรมาเอากระดาษมาวาง เอาสินค้าวางบนกระดาษแล้วถ่าย โอเคไหม หรือถ้าทำจริงจังก็ใช้อย่างเงี้ยกล่องสำเร็จรูปเดี๋ยวนี้มันหาซื้อได้ง่ายนะกล่องหนึ่งก็ประมาณสัก500บาทหรือคุณภาพดีๆอาจจะสัก 1,500 อะไรเงี้ยแต่อย่างที่อาจารย์บอก มือใหม่ นะยังไม่มีรายได้ไม่จำเป็นต้องซื้อนะใช้กระดาษ A4 ริมระเบียงบ้านกล้องมือถือนะ จัดเตรียมสตูดิโอถ่ายภาพนี่อย่างเงี้ย ตัวนี้ประมาณ300บาทเอง <laughs> กล่องเนี้ยถูกมากถูกมาก300บาทเอง นะฮะ หรือจะทำขึ้นมาเองก็ได้นะแล้วก็ส่องไฟเข้าไปนะครับ ลังกระดาษเนี่ยกระดาษไขโคมไฟ2ตัว เนี่ยเห็นไหมทำเอากระดาษแข็งมาทำอย่างนี้เองใช้แสงธรรมชาติตอนกลางวันเนี่ยอยู่ใกล้หน้าต่างอยู่ที่ริมระเบียงนะฮะ แผ่นโฟม ก็ใช้ได้หรือกระดาษก็ได้นะครับ หรือแม้กระทั่งฟิวเจอร์บอร์ดสีขาวก็ยังได้นะทุกคน เพราะว่า ถ่ายไปแล้วเวลาที่มัน มีร่องรอยเล็กน้อยเดี๋ยวเรามีโปรแกรมตัดต่อช่วยแก้ไขได้ เอาละ หลังจากที่เราเข้าใจเทคนิคทั้งหมดนี้แล้ว เราก็สามารถถ่ายภาพด้วยมือถือได้แล้วนะครับ หมดแล้วเหรอ อ่ะหมดแล้วหมดแค่นี้ <laughs> สอนเพิ่มอีกหน่อยทุกคนสอนเพิ่มอีกหน่อย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ไม่รู้มันจะออกจอได้ไหมนะขอลองดูก่อน ชึบ โอเคออกจอได้แล้วทุกคนเห็นจอมือถืออาจารย์แล้วเนาะ จอมือถืออาจารย์อยู่ตรงนี้อ่ะแล้วอาจารย์จะเข้า OBS ด้วยสักครู่